สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้งสี่ธาตุกันนะคะ เรามาถึงธาตุดินแล้วค่ะ ธาตุดินผู้ที่เกิดในราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรนะคะ หรือลัคนาพฤษภลัคนากันย์ลัคนามังกร ราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาถึง 14 มิถุนาราศีกันนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยาถึง 16 ตุลา และราศีมังกรผู้ที่เกิด 14 มกราถึง 12 กุมภามาดูนะคะว่าการงานของคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะโดดเด่นหรือจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายมาดามก็จะมีเคล็ดลับในการที่จะ แก้ไขหรือแนะนำนะคะเกิดขึ้นด้วยการใช้ลูกเต๋าออราเคิลเรามาดูนะคะว่าชาวธาตุดินในช่วงเดือนมีนาคมนี้ไพ่ใบแรกของคุณนะได้ Emperor นะคะได้1ดาบแล้วก็ได้2ดาบ ในที่นี้เขาบอกว่า Emperor ใครที่ทำงานประจำอยู่มีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งสูงๆนะคะ หรือใครที่ อยู่ในตำแหน่งที่สูงแล้วเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการที่เรียกว่าค่อนข้างใช้พระเดชมากกว่าพระคุณนะใครที่อยู่ในระดับหัวหน้าหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวของคุณมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าก้าวไกลเติบโตขยับขยายได้เลยทีเดียวนะคะได้เป็นอย่างดีแต่ในที่นี้เขาบอกว่าค่อนข้างที่จะเผด็จการไปสักนิดนึงนะทำอะไรที่มันรู้สึกแผ่วๆลงสักหน่อยก็จะดีสำหรับ ชาวธาตุดินชาวธาตุดินเองเนี่ยธาตุดินเป็นธาตุที่มีความมั่นคงอยู่แล้วนะคะเป็นธาตุดินเป็นธาตุของการที่เรียกว่ามองหาความมั่นคงของชีวิตและเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บเงินเก่งนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรเนี่ยชาวธาตุดินจริงๆแล้วเป็นคนที่มีความหนักแน่นนะเป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบอยู่มากเลยพอทีเดียวเลยแต่ทีนี้ถ้าเรามาถามถึงเรื่องการงานเขาบอกว่าการงานเราอย่าใช้พระเดชมากเกินไปให้ใช้ทั้งพระเดชและพระคุณอย่าแข็งเกินไปนะคะจนลูกน้องพอเวลาลูกน้องเจอแล้วจะรู้สึกอึดอัดแต่ส่วนใครที่ทำงานถ้าเรายังเป็นลูกน้องเขาก็มีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือใครที่ได้เข้าไปทำงานใหม่เขาก็มองเจ้านายอาจจะมองคุณว่าคุณมีภาวะของความเป็นผู้นำคุณมีความโดดเด่นดังนั้นสิ่งที่ เตือนมาในใบที่2บอกว่าการงานของคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งงานใดก็ตามงานของคุณค่อนข้างที่จะต้องเหนื่อยนะบางทีเนี่ยเขาบอกว่าไพ่ที่มันเป็น Emperor เนี่ยคนที่ทำงานแบบ Emperor คือคนค่อนข้างบ้างานนะคะตรงฉินเลยทำอะไรชิ้นจะต้องทำอะไรแบบเอาจริงเอาจังกับสิ่งนั้นมากเพราะฉะนั้นเนี่ยงานของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนแต่มันเหนื่อยนะมันเหนื่อยนะแล้วมันก็จะต้องเจอกับอุปสรรคแต่คุณเป็นคนไม่ย่อท้อ ชาวธาตุดินเป็นคนไม่ย่อท้อเพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นราศีพฤษภราศีกันหรือราศีมังกรเนี่ยพร้อมสู้พร้อมลุยกับงานนะคะคุณพร้อมสู้พร้อมลุยฝ่าฟันอุปสรรคไปคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนแต่ในที่นี้พอใบที่สุดท้ายเนี่ยมันขึ้นไพ่สองดาบมันบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงคุณอาจจะมีตัวเลือกหรืออาจจะมีทางเลือกมากกว่าหนึ่งทางเข้ามาหรือใครที่ทำงานอยู่แล้วมีภาวะของความเป็นผู้นำมีความเก่งความกล้ามีความสามารถแล้วมาเจอไพ่ใบที่สองมันเป็นหนึ่งดาบมันอาจจะถูกซื้อตัวนะบอกก่อนเลยนะว่าเก่งจนอาจจะถูกซื้อตัวนะ มีอีกฝ่ายหนึ่งหรือมีอีกบริษัทหนึ่งอาจจะมาเสนอค่าตอบแทนเพียงแต่คุณกำลังลังเลใจอยู่จะเอายังไงดีจะไปหรือจะอยู่ที่เดิมแล้วถ้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงจะดีหรือไม่ดีมันยังตัดสินใจไม่ถูกในที่นี้เขาบอกว่าสุดแล้วแต่คุณจะตัดสินใจเพราะไพ่หนึ่งดาบหมายถึงการที่ว่ามีเกณฑ์ของการอยากไปเริ่มต้นใหม่ แต่การไปเริ่มต้นใหม่ก็ต้องเจออุปสรรคแต่ถามว่าเจออุปสรรคแล้วสำเร็จไหมสำเร็จนะ แต่เหนื่อยหน่อย มันเป็นการที่เรียกว่าอะไรก็ตามที่เราไปเริ่มต้นใหม่มันก็เหมือนเป็นการนับหนึ่งใหม่นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับชาวธาตุดินมีเกณฑ์ของการที่จะเริ่มต้นใหม่หรือสำหรับชาวธาตุดินที่เป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจจะเติบโตก้าวหน้าในช่วงนี้ธุรกิจของคุณอาจจะมี อุปสรรคเกิดขึ้นอย่างเช่นว่าอุปสรรคก็คือคู่แข่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำคืออะไรคุณต้องหมั่นไลฟ์สดบ่อยๆใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะในที่นี้ สองดาบหมายถึงการที่ว่าคุณจะต้องไลฟ์สดออกสื่อออกโลกออนไลน์เยอะๆทำ TikTok บ่อยๆทำ YouTube บ่อยๆเดี๋ยวนี้เห็นกันเยอะเลยขายสินค้าใน TikTok ขายดีมากนะคะมันก็โอ้โหบางเขาบอกว่าบางคนนะ ไลฟ์สดขายสินค้าใน TikTok วันหนึ่งไม่รู้กี่รอบอ่ะ5 รอบ6 รอบขยันพูดขยันทำจริงๆแล้วยอดขายเขาปัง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 มากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวธาตุดินนะคะ ถ้าคุณมีความกระตือรือร้นถ้าคุณมีความขยันพอแล้วเป็นเจ้าของธุรกิจเองคุณต้องหมั่นไลฟ์สดบ่อยๆทำเกี่ยวกับเรื่องสื่อออนไลน์ให้มากๆนะคะมันจะไปกระตุ้นยอดขายของคุณถึงแม้จะมีอุปสรรคคุณอาจจะทำสินค้าแล้วมันมีคู่แข่งเกิดขึ้นแต่เขาบอกว่าความกระตือรือร้นความเก่งความโดดเด่นของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเรามาดูว่าให้ลูกเต๋าออราเคิลช่วยขยายความดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ ดูซิลูกเต๋าออราเคิลจะบอกอะไร ชาวธาตุดินมั่งอ้าวโอ้โหเหมือนกับไพ่เดียเลยเขาบอกว่ามันมีคู่แข่งนะมันต้องเนี่ยฮะดาบไฟมันมีคู่แข่งเกิดขึ้นแต่ก่อนหน้านี้ ธุรกิจของคุณหรืองานของคุณอาจจะเป็นไปตามเป้าหมายคาดหวังอะไรไว้กะอะไรไว้มันตรงตามเป้าหมายเด๊ะๆเลยแต่มาในช่วงเนี้ยช่วงเดือนเนี้ยทำไมมันถึงเป็นดาบไฟล่ะ มันมีคู่แข่งเกิดขึ้นไงถ้าใครที่ทำงานนะคะมันก็มีคู่แข่งเกิดขึ้นจะสร้างความโดดเด่นแข่งกับเราเพื่ออะไรเพื่อที่เขาจะเป็นฝ่ายอยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งซะเองนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวมันมีคู่แข่งเกิดขึ้นดังนั้นน่ะมันก็ทำให้ธุรกิจของเรามันอาจจะไม่ตรงตามเป้าหมายเหมือนเดือนผ่านๆที่ผ่านๆมานี้ดูในอนาคตข้างหน้ามันจึงกลายเป็นการที่เรียกว่าเราต้องทดลองทำอะไรแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นสิอย่างเช่นว่าเราไลฟ์สดนะคะ ลงใน TikTok แต่ถ้าเกิดคนที่ทำงานประจำ คนที่ทำงานประจำมันไม่ใช่ธุรกิจส่วนตัวเราจะไปไลฟ์สดลง TikTok ได้ไงเนาะมันก็หมายถึงการที่เรียกว่าเราต้องทดลองตัวเราเองว่าเราควรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองยังไงให้มันดูดีขึ้นดังนั้นเราดูในสิ่งแวดล้อมข้างๆในที่นี้สำหรับคนที่ทำงานประจำคุณเองอ่ะอย่าไปชะล่าใจกับการที่มีคนคอยช่วยเหลือคอยส่งเสริมสนับสนุนคุณนะเขาช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณแค่เพียงระยะเวลาสั้นๆหรือเป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นไม่ได้สนับสนุนคุณตลอดเวลาดังนั้นเนี่ย เขาก็กำลังมองผลงานเก่าๆของคุณอยู่นะคะความประพฤติสิ่งเก่าๆที่คุณทำไม่ว่าจะทั้งทางด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดีดังนั้นเนี่ยตัวคุณเองสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยเขาบอกว่าอะไรบอกว่าให้เราต้องช่วยเหลือตัวเองดังนั้นน่ะในที่นี้เขาบอกว่า เจ้านายหรือว่า หัวหน้างานเราอ่ะเขายังอาจจะมองเห็นเรายังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นักเขาเตือนให้คุณทำความชัดเจนของตัวคุณเองให้มากยิ่งขึ้นนะคะเขาจะได้ส่งเสริมให้คุณให้มากยิ่งขึ้นก่อนหน้านี้ทำไมมันตรงตามเป้าหมายคุณอาจจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นแต่ในเดือนมีนาคมเนี้ยมันกลายเป็นแว่นสายตา เขามองคุณไม่ค่อยชัด ผลงานคุณไม่ค่อยชัดเจนนะมันก็เลยทำให้คุณอย่าอารมณ์ร้อนนะอย่าไปขัดแย้งกับเจ้านายนะอย่าไปขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะจะเดือดร้อนได้ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ผลงานของคุณนะคะผลงานของคุณหรือการสื่อสารของคุณยังไม่ชัดเจน มันยังไม่ชัดเจนมันยังไม่คนยังมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นักแสดงสร้างตัวตนสร้างความชัดเจนให้มากกว่านี้แล้วลูกค้าจะมาถึงคุณเยอะเองนะคะมันจะต้องมีอะไรทดลองทำอะไรแปลกๆใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถเข้าไว้ ที่สำคัญ ต่อให้เรามีคู่แข่งเราก็ต้องใจเย็นอย่าไปขัดแย้งกับใครอย่าไปสร้างศัตรูเมื่อเราสร้างศัตรูเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเราเอ้ยขี้แพ้ชวนตีหรือเปล่านะคะมันอาจจะทำให้เราถูกโจมตีได้ดังนั้นสิ่งที่อยู่รอบข้างของตัวเราเขาบอกว่าล่มในที่นี้มันหมายถึงการที่เรียกว่า ตัวเราเองเนี่ยก็พอมีลูกค้าอยู่บ้างแต่เพียงแต่ลูกค้าเนี่ยเขาอาจที่จะ ไม่ได้มาเป็นลูกค้าที่ประจำ เขาอาจจะมาเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้เขาเป็นลูกค้าประจำของเราล่ะเราก็จะต้องทำตัวเหมือนกล้องถ่ายรูปคือพยายามจดจำข้อมูลของลูกค้าทุกคนให้ได้ว่าลูกค้าคนนี้ชอบแบบไหนชอบแนวไหนอะไรที่เขาชอบอะไรที่เขาไม่ชอบแล้วเอามาเป็นหนูทดลองยาก็ด้วยการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตามสถานการณ์ของลูกค้าเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะได้ให้ลูกค้ามองเห็นเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราใส่ใจเขาอะ เราตั้งใจมองเขาจริงๆเราเห็นเขาเขามีตัวตนในสายตาของคุณเมื่อไหร่ที่เขาคิดว่าเขามีตัวตนในสายตาของคุณเขาจะรู้สึกประทับใจแล้วเขาก็จะเป็นลูกค้าประจำของคุณดังนั้นใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะมาดามบอกเลยว่าแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองตรงนี้ซะมันก็จะส่งผลทำให้ธุรกิจของคุณดีขึ้นมาได้นะคะอย่าลังเลอย่ามัวแต่คิดไม่ออกว่าจะเอายังไงดีจะไปซ้ายดีจะไปขวาดี ลองทำลองพิจารณาลองศึกษาลูกค้าของคุณดูเขามีข้อตำหนิอะไรเราเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขซะส่งผลดีให้กับตัวคุณเองนะคะจบคำพยากรณ์แล้วค่ะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามนะคะแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ